ผงบดไซส์มินิที่ทุกคนรอคอยค่ะ เปิ้ลขออนุญาตเปิดตัว ผงบดละเอียดไซส์มินิที่ทุกคนที่กลัวว่าการกินไม่หมด การที่จะต้องเก็บไว้นานๆ ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปค่ะ เราทำตัวนี้มาตอบโจทย์ทุกคนที่อยากจะพกพาเป็นไซส์มินินะคะ แล้วก็สามารถเปิดโอกาสให้ทุกคนชิมได้ทุกรสค่ะ วันนี้เปิ้ลจะพาทุกคนมาดูว่าเรามีรสชาติอะไรบ้างค่ะ ผงขิงค่ะ ผงแบล็คมิ้นท์ค่ะ ผงอัญชัน ผงกุหลาบ ผงจิงจูฉ่าย ผงอิตาเลียนเคล ผงกล้วยน้ำว้าดิบ แล้วก็ผงทารากอนนะคะ ใครที่ยังไม่เคยทานครบทุกผงนะคะ นี่เป็นโอกาสดีของคุณค่ะ สามารถซื้อซองเล็กไปทานได้ หรือซื้อเป็น gift set แบบนี้ฝากคนที่คุณรักนะคะ หรือว่าเอาไว้ให้ใครก็ได้ หรือเอาไว้พกพาทานเองได้นะคะ และทริคการทานผงให้อร่อย ต้องอย่าลืมทานคู่กับนัวเท่านั้นนะคะ